ทุกคนในห้องคงคิดว่า ไอ้คนที่ยิ้มเก่งที่สุดอย่างผมเนี่ย ชีวิตคงจะ happy สุดๆ ใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นหรอกครับ โอ้ยทำไมวันนี้ซวยจังวะ ผมบ่นพึมพำกับตัวเองตอนที่เดินกลับบ้าน ฝนตกหนัก แถมกระเป๋าตังค์ยังหายอีก เพื่อนสนิทผมชื่อเบน เคยถามว่าทำไมนายถึงยิ้มได้ตลอดเวลาวะ ทั้งๆที่รู้ว่านายเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะ ผมตอบไปว่า ก็เพราะว่าถ้าไม่ยิ้มแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ร้องไห้ให้ใครเห็นหรอ การยิ้มมันเหมือนเกราะป้องกันตัวเอง เกราะที่ทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วข้างในใจเรามันพังแค่ไหน มันเป็นวิธีที่ผมใช้รับมือกับความเจ็บปวดทั้งหมด แต่บางทีผมก็แอบหวังนะ ว่าจะมีใครสักคนมองเห็นรอยยิ้มที่ซ่อนความเศร้าของผมอยู่บ้าง แล้วถามว่า ไหวไหม จริงๆ สักที